จะปีใหม่แล้วมีโปรเจคเตอร์กันยังครับ วันนี้ผมมีมาแนะนำโปรเจคเตอร์ yaber U11 ไม่ถึงหมื่นบาท แต่คุณสามารถฉายทีวีได้ใหญ่สูงสุดถึง 150 นิ้ว เป็นยังไงไปชมกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีโปรเจคเตอร์ yaber U11 มารีวิวกัน หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นชื่อว่า เฮ้ย แบรนด์ yaber มันคือแบรนด์อะไรอ่ะ จริง ๆ บริษัทนี้เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับ ก็ถ้าผ่านมาตอนนี้ก็เรียกว่าหลายปีแล้ว แถมยอดขายของเขาเนี่ยติดอันดับหนึ่งใน Amazon ออนไลน์ช่วงปี 2022 เลยทีเดียวเชียว มีขายทั้งอะไรนะสหรัฐอเมริกา อังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส และอิตาลี เรียกว่าขายไปทั่วโลกกว่า 46 ประเทศเลย ขายออกไปกว่า 9 ล้านเครื่องด้วยนะครับ แถมเขายังมีรางวัลการันตี CES 2023 แล้วก็ Red Dot Winner 2023 ด้วย เรียกว่ายี่ห้อนี้ไม่ธรรมดา และก็ยินดีมาก ๆ ที่เขาเข้ามาขายในไทย ซึ่งโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ย ราคาเต็มของเขาเนี่ยเท่าที่ผมไปสืบทราบมาหลายหมื่นอยู่ แต่เอามาขายอยู่แค่ 8,990 บาท ซึ่งความโดดเด่นของโปรเจคเตอร์ตัวนี้คือมันมีระบบช่วยเหลือครบทุกอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะ ตัวนี้มันเป็นไซส์ขนาดค่อนข้างเล็ก small นะครับ คือใช้พื้นที่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าได้ภาพที่ค่อนข้างใหญ่ มีอัตรากันแบบ 1.33 ต่อ 1 เลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าใหญ่มากสำหรับอัตราส่วนของตัวนี้ แถมตัวนี้เนี่ยเขารองรับภาพเป็นแบบ Full HD เวลาฉาย แต่ถ้าคุณมีไฟล์แบบ 4K จะให้โปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเล่นไฟล์ขึ้นมาเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แถมเขายังมีค่าความสว่างนะครับ ที่เรียกได้ว่าสว่างมากๆ เป็นค่าสว่างแบบ True นะ 450 ลูเมนด้วยกัน อันนี้ถือว่ามาเต็มระบบ auto focus สามารถกดรีโมททีเดียวโฟกัสให้อัตโนมัติ ไม่ต้องมานั่งบิดที่หน้าเลนส์ให้ยุ่งยาก อันนี้ผมถือว่าควรจะมีเป็นพื้นฐานของตัวโปรเจคเตอร์เลย เวลาเรามาใช้งานจริงมันสะดวกมากกว่านะครับอ่ะต่อมาด้านหลังกล่องตรงนี้มีเขียนอธิบายไว้นะครับ เป็นขนาดต่างๆ มีพอร์ตการเชื่อมต่อไซส์ในการฉายเนี่ยเล็กสุดอยู่ที่ 40 นิ้ว ใหญ่สุดได้ 150 นิ้ว เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน อย่าไปอ่านสเปคข้างกล่องเยอะ ลองใช้จริงดีกว่านะครับ อย่างแรกผมขออนุญาตแกะกล่องก่อนเลย โอ้โห ภายในกล่องมีสาย HDMI แถมมาให้ 1 เส้นนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เชื่อมต่อ PlayStation 5 หรือต่อคอมเงี้ยใช้งานก็ทำได้ แล้วเขายังมีพอร์ตตัวนี้ครับ พอร์ต AV ไม่น่าเชื่อใครมี Play 1เนี้ยอยากจะใช้งานยังสามารถเชื่อมต่อได้อยู่นะครับ และนี่ครับพระเอกของงาน มากันแบบไซส์กระทัดรัดจริงเว้ย เดี๋ยวนี้พวกโปรเจคเตอร์ตัวมันไม่ใหญ่แล้วนะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ไซส์มินิที่เขาสามารถทำภาพได้ใหญ่สูงสุดถึง 150 นิ้ว แถมมีลำโพงด้วยนะ เป็นลำโพง 5 วัตต์จำนวน 2 ตัว built-in เข้าไปข้างในนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เขาจะมีเหมือนกับกล้องตัวเล็กๆ 1 ตัว ตัวนี้นี่แหละครับ มันเป็นตัวช่วยที่เอาไว้สำหรับทำ auto focus นะครับ คือเวลามัน auto focus ปุ๊บเนี่ยเขาต้องตรวจจับใช่ไหมว่าภาพมันคมชัดหรือยัง เขาก็จะใช้ตัวกล้องตัวนี้พร้อมกับตัวเซนเซอร์ IR นะครับ เวลาที่เรายิงเข้าไปที่ฉายภาพฉากภาพเนี่ย มันก็สามารถกดรีโมทได้ ก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย นี่มีโลโก้ yaber ด้านหน้าเลนส์ตรงนี้นะครับ ก็ เราจะไม่สามารถบิดปรับใดๆได้ทั้งสิ้น เป็นระบบ auto focus แบบเต็มรูปแบบอันนี้เต็มรูปแบบเลย ด้านบนมี 1 ปุ่มครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับการเปิดปิดเครื่อง เวลาเปิดใช้งานเนี่ย ก็จะมีไฟติดรอบวงแหวนปุ่มตรงนี้นะครับ ด้านหลังของเขาครับ นี่แหละทีเด็ดโปรเจคเตอร์ที่ดีต้องมีอย่างนี้ เครื่องนี้รองรับ Wi-Fi 6 แบบ Dual-Band ด้วยนะครับ แต่เขาก็ยังเข้าใจว่าบางบ้านเนี่ย Wi-Fi ไม่ได้ดี มีพอร์ต LAN RJ45 มีรู USB Type A 2 ช่อง มีพอร์ต HDMI 1 HDMI 2 เชื่อมต่อแบบ Full HD 60 Hz ได้เลย แล้วก็ตัวนี้ครับ มีรูเสียบช่อง AV พร้อมเสียบหูฟัง แล้วก็ช่องตัว IR ที่เอาไว้รับเซ็นเซอร์รีโมท ซึ่งตัวรีโมทของเขาเนี่ยก็จะมีแถมมาให้ภายในกล่องเลยนะครับ ตัวรีโมทใช้งานค่อนข้างง่าย เห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ เป็นปุ่มสำคัญมาก กด 1 ทีปั๊บจะ auto focus ปุ๊บ อุ้ยใช้สะดวกจังเลย แถมรีโมทตัวนี้ครับ Netflix Control เขาบอกว่าให้กดปุ่มตัวนี้ค้างเอาไว้นะครับ เป็นเวลา 3 วิเพื่อเป็นการตกลงหรือออก เฮ้ย มันรองรับ Netflix เต็มรูปแบบเลยนะ เพราะเอาตรงๆ ยุคนี้เนี่ย เวลาคุณดูหนังเนี่ย คุณก็จะดูพวกแอป Netflix อะไรต่างๆ มากที่สุดแล้วใช่ไหม หรือถ้าในไทยเงี้ยอาจจะมีแอปอะไรนะสีเขียวๆอ่ะ IQ LYI นะ
ไอฉีอี้
ครับผม หรืออาจจะเป็นพวก Disney Plus Prime TV หรือว่า HBO Go ตัวนี้รองรับใช้งานได้ครบเลยนะครับอ่ะต่อมามีอะไรอีกสำหรับด้านหลัง มีช่องสำหรับการจ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแบตเตอรี่มาในตัว แต่ก็จะสามารถเสียบปลั๊ก 220 โวลต์ใช้งานได้ในทันทีนะครับ ก็ถือว่ามินิมอลมินิมอลด้านล่างตรงนี้นี่มีสาระสำคัญครับ ก็คือเขาจะมีตัวช่องที่เอาไว้สำหรับการใส่ขาตั้ง เวลาที่เราอยากจะฉายหนังกลางแปลงใช่ไหมมีฉากโปรเจคเตอร์ไปดูหลังบ้าน คุณก็หาขามาใส่เกลียวเข้าไปยึดปุ๊บจบเลย แถมที่สำคัญเขายังมีตัวนี้ด้วยครับ นี่หมุนบิดออกมาได้ มันเอาไว้ทำอะไรรู้หรือเปล่า บางคนเนี่ยผมไม่ได้มีขาตั้งไง ไม่ได้มีขาอะไรต่างๆ ผมอยากจะวางที่โต๊ะ แล้วพอเวลาวางที่โต๊ะหน้าโปรเจคเตอร์มันฉายอย่างนี้ ผมก็ต้องไป turn สูงใช่ไหมคุณทำอย่างนี้เลยครับ ขันออกมาปั๊บตัวโปรเจคเตอร์จะยกสูง หรือถ้ายังสูงไม่พอ คุณก็ยืดสูงออกมาเลยครับ มันสามารถยืดได้ค่อนข้างสูงมากๆครับนี่ โอ้โห ยาวโคตรๆนี้ผมลองถอดออกจนหมดแล้วก็ลองใส่กลับเข้าไปนิดหนึ่งเอนได้สูงมากนะครับ ดังนั้นคุณสามารถวางที่พื้นฉายเข้ากำแพงก็ทำได้ วางไว้ที่โต๊ะฉายเข้ากำแพงเนี่ยก็สามารถทำได้ใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็แค่บิดตัวนี้เก็บเข้าไปก็ไม่ต้องกลัวมันหายแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ นี่เป็นขาปรับระดับได้โคตรเจ๋งจริง ๆ แถมที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานจริงดูว่ามันจะต่อแล้วมันจะชัดจริงหรือเปล่า 450 nit แต่มันเป็น 450 nit แท้ๆ สว่างแค่ไหนไปดูกันครับ ลองเสียบปลั๊กเปิดใช้งานกันดูนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันใช้งานค่อนข้างง่าย เพราะว่าตัวนี้มันเป็น Android เวอร์ชัน9 เราน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ตัว Input ตัวนี้เราสามารถเลือกได้ด้วย มี AV HDMI 1 HDMI 2อ๋อ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมผมถึงมี cursor เมาส์ ผมเอาเมาส์เสียบแล้วก็คีย์บอร์ดเสียบ มันสามารถเสียบเมาส์กับคีย์บอร์ดได้ หรือจะใช้รีโมทก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเครื่องเนี่ยรองรับทั้ง Netflix WeTV YouTube Spotify Disney Plus HBO Go แล้วก็พวกแอปดูทีวีต่างๆ ชั้นนำขนาด TikTok ยังมีเลยนะครับ และในส่วนเรื่องโฟกัสที่ผมบอกไปว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งหมุนเลนส์โฟกัสเองนะครับ เพียงแค่เรากด 1 ครั้งอย่างนี้ครับ กดปั๊บเข้าไป ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีการโฟกัสให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็รอเวลาสักประมาณแค่ 10 วิ ตัวเครื่องจะจัดการ rotate แล้วก็ทำการโฟกัสแบบ auto ใช้งานค่อนข้างสะดวกสบายมากๆครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอมาลองใช้งานสักแอปหนึ่งแล้วกันเพื่อให้รู้ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ก็ลองดู Netflix กันครับ นี่หลายคนเจอแบบเคยซื้อพวกของจีนมาซื้อโปรเจคเตอร์จีนมา Netflix ไม่รองรับ ตัวนี้สามารถโหลด Play Store จริง ๆ มันมี install มาในตัวเครื่องแล้ว เราไม่จำเป็นต้องโหลดเองด้วยซ้ำนะครับ ก็แค่เข้ามาปุ๊บแล้วก็ล็อกอินดูได้เลย นี่ฮิตที่ Netflix ความเร็วผมก็บอกตรงๆว่ามันไม่ได้เร็วอะไรมากมายเนาะตัวเครื่องเนี่ย support การอ่านไฟล์ 4K แต่ภาพที่ฉายออกมาเนี่ยก็ยังคงได้สูงสุดที่ Full HD เท่านั้นนะครับ แต่ก็เหลือๆแล้วและความสว่างเนี่ยตัวนี้เป็น 450 nit ซึ่งมันเป็น 450 nit แบบแท้ๆ ไม่ใช่สเปคโมนะครับ เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยมันจะเป็นสเปคโมค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ได้เป็นแบบ ANSI Lumen เลยทีเดียว แล้วก็ความใหญ่ของตัวหน้าจอเนี่ยสามารถขยายได้สูงสุดที่ 150 นิ้ว โคตรใหญ่ นี่อันนี้เราก็สามารถดูต่างๆได้ใน Netflix นะครับ แล้วก็ตัวลำโพงมีมาให้ อันนี้ผมมีไปอัดลองดูหนังกันมานะครับ
เปลี่ยนทั้งนั้น
ด็อกซ์กับพรรคพวกบุกเข้ากวาดคลังแสง
อยู่นี่เอง นั่นไงตัวแปรเรนสเนเยอร์ เขาไม่มีเพื่อน
1-2 เดือนเจออีกแล้วครับ อะไรพังอีก
SSD
เฮ้อ เหนื่อยใจกับน้องทีมงานคนนี้เหลือเกินพังเก่งไหนเล่าดิเป็นอะไรมา
ผมนั่งเล่นเกมอยู่ครับ ไม่ได้ทำงานด้วย แล้วอยู่คอมก็ดับ ดับแล้วมันก็
และอีกความเจ๋งหนึ่งก็คือตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเขารองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าสมมติบ้านใครมีเราเตอร์ Wi-Fi 6 เนี่ยก็เชื่อมต่อได้แบบแรงๆเลย แล้วก็รองรับเป็นแบบ Dual Band ที่เป็นทั้ง 2.4 แล้วก็ 5 กิก อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีจริง เรื่องพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยถ้าบ้านใคร Wi-Fi ไม่ดีเขาก็มีพอร์ต LAN มาให้ สามารถเสียบใช้งานได้ตัวหลอดภาพก็ไม่ต้องกลัวมันจะเสียง่ายๆ ใช้งานได้ 20,000 ชั่วโมง รับประกัน 18 เดือนกันเลยทีเดียวครับอีกความดีงามก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขามีเหมือนกับเครื่องเล่นที่อยู่ภายในอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเรามีพวกไฟล์หนังที่มันเป็น Full HD 4K อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถ ลงติดตั้งไว้ในตัวเครื่องหรือว่าเสียบพวกแฟลชไดรฟ์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถดูพวกหนังวิดีโอต่างๆได้เขาก็จะมีหน่วยความจำติดตั้งมาให้ภายในเครื่องนะครับผมนี่ก็ลองดูได้ถ้าเรามีไฟล์อะไรต่างๆก็ไปเปิดเล่นเผื่อไปตั้งแคมป์ไม่มีเน็ตเปิดโปรเจคเตอร์ดูได้เหมือนเดิมหรือว่าจะ cast ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับอย่างเนี้ยผมมีตัว iPhone นะครับผมก็ลอง cast ภาพขึ้นไปปั๊บมันก็จะเด้งมาเป็นหน้า home โทรศัพท์มือถือเลยเราขี้เกียจพิมพ์ใช่ไหมใช้เมาส์คีย์บอร์ดไม่ถนัดเข้าแอป YouTube ครับแล้วก็พิมพ์ค้นหา ExtremeIT เข้าไปที่รายการของผมปั๊บเปิดขึ้นมาได้ทันทีอันนี้เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากรองรับการ cast จากโทรศัพท์มือถือด้วยครับอย่างอันนี้ผมมีลองต่อ Play 5นะครับเข้ากับช่อง HDMI 1เนี่ยใครอยากจะเล่นเกมเนี่ยลองเข้าไปดูครับมันสามารถต่อ Play 5เล่นเกมได้บ้านใครทีวีไม่ได้ใหญ่ใช่ไหม55 65 นิ้วเล่นเกมมันไม่ฟินเวลาเพื่อนมาบ้านเงี้ยอยากจะเล่นเกมจอใหญ่ๆไม่มีหน่วงไม่มี lag ครับ150 นิ้วจัดไปดิ นี่ Gran Turismo จอใหญ่ๆโอ้โหถ้ามีพวงมาลัยกับเก้าอี้ขับรถอีกสักชุดหนึ่งนะ ผมว่าฟินครับดู สุดๆอ่ะนี่ เล่นเกมอย่างลื่นคือภาพที่ได้เล่นเนี่ยมันจะเป็นแบบ Full HD 60 เฟรมนะครับแต่ถามว่ามันมีอาการ lag มันมีอาการหน่วงไหมไม่มีนะอ่ะผมลองเลี้ยวซ้ายครับปุ๊บเนี่ยลองเลี้ยวหักขวาครับหักซ้ายครับเนี่ยเลี้ยวไปได้หมดเลยไม่มีอาการหน่วงแต่อย่างใดใครที่แบบว่าอยากจะเอาไปเล่นเกมจอใหญ่ๆโปรเจคเตอร์ก็คุ้มค่าครับ เป็นไงไปเห็นความชัดของมันแล้วใช่ไหมครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาหลายๆคนอาจจะบอกพี่ไปปิดไฟห้องมืดหรือเปล่านี่แหละครับผมมีภาพเบื้องหลังขึ้นมาให้ดูเลยนี่มันเป็นฉากบรรยากาศที่ผมปรับแสงเนี่ยให้มันใกล้เคียงมากที่สุดนะห้อง test ผมก็ไม่ได้มืดอะไรขนาดนั้นปิดม่านแต่มันก็ได้มีแสงลอดตามประตูห้องต่างๆเพราะว่าห้องผมมันค่อนข้างใหญ่เนาะมันก็มีแสงลอดเข้ามาซึ่งมันก็ยังสว่างดูได้โคตรชัดอันนี้ผม confirm บ้านใครที่แบบว่าไม่สามารถปิดทึบได้เนี่ยโปรเจคเตอร์ตัวนี้สามารถสู้แสงได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าสมมติแบบเปิดม่านเลยอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะไม่ได้สว่างเป็นแบบ 2-3 พัน nit อะไรอย่างนี้ 2-3 พันลูเมนมันไม่ถึงนะครับก็ราคาผมบอกก่อนตัวนี้เนี่ยมีขายในไทยแล้วก็มีรับประกันจากทาง Yaber Thailand 18 เดือนใครที่จะซื้อเนี่ยระวังของหิ้วด้วยเพราะว่าพวกนี้มันก็มีโอกาสที่แบบหลอดผ้ามันอาจจะเสียได้อะไรต่างๆนี้ใช่ไหมซื้อของไทยเนี่ยอุ่นใจมากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description ให้แถมเขายังมีโปรโมชั่นด้วยนะใครที่ซื้อตอนนี้นะครับราคาเหลือ 8,990 บาทผ่อนได้ 0% 10 เดือนและที่สำคัญเลยเขามีแถมโค้ด Netflix ฟรี 6 เดือนพร้อมทั้งตัวฉากจอโปรเจคเตอร์มูลค่า 1,500 บาทก็เป็นในตัวฉากที่ผมเอามาใช้งานนี่แหละเพราะว่าบางคนเนี่ยบ้านไม่มีกำแพงสีขาวไม่มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่รู้จะฉายตรงไหนเขามีแถมให้ไปเลยถ้าหักของแถมไปเนี่ย Netflix ตีไปประมาณ 1,100 ฉากโปรเจคเตอร์เนี่ยผมซื้อมาประมาณ 1,500 ของแถม 2,500 โปรเจคเตอร์ตีไป 9,000 ก็เหลือ 8,000 เหลือ 7,500 เฮ้ยไม่แพงราคาถือว่าดีได้ auto focus ใครอยากได้ก็ไปลองสั่งซื้อดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ